สวัสดีครับ ผมวิสูตรยังพลขันนะครับ เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้กินถั่งเช่านะครับ ตั้งแต่ที่ผมกินไปเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า ผมมีความสุข กับการที่ได้กิน เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมมีปัญหาเรื่องของการถ่าย พอผมกินไปผมก็เริ่มถ่ายได้ทุกวัน อันเนี้ยผมถือว่าผมคุ้มกับการที่ผมได้กินแล้ว แต่สิ่งที่มันได้มากกว่านั้นก็คือ พอผมกินเข้าไปเรื่อยๆ แล้วตอนที่ผมไปหาหมอ ไปตรวจเลือด เลือด ผมเนี่ยน้ำตาลเนี่ย150ซึ่งผมเป็นโรคคณะทั้งคณะเลยครับ มีเบาหวานความดันไขมันยูริก แต่พอหมอตรวจเนี่ยหมอบอกว่าร่างกายผมแข็งแรงดีครับ จากที่น้ำตาลณวันนั้นนะ150แต่น้ำตาลสะสมหรือว่าไขมันหรืออะไรเนี่ย ต่ำอยู่ในเกณฑ์ ซึ่งหมอบอกว่าร่างกายแข็งแรงดี นั่นยังไม่พอนะครับ ผมก็เลยเห็นว่าผมมากินแล้วดี และมีความสุขที่ดี ผมเลยเอายาเนี้ย ไปให้พ่อผมกิน แล้วผมก็ถามที่ทำไมต้องให้พ่อผมพ่อผมอายุ90แล้วเขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก แต่หลังจากที่เขาบอกว่าช่วงแรกที่เขาก่อนที่จะกินเนี่ยเขารู้สึก เพลียพอช่วงบ่ายเพราะเนื่องจากว่าเขาถือศีลแปดแล้วเขาก็ไม่กินอาหารเย็นเขาก็จะเพลียแล้วเขาก็จะต้องพัก แต่หลังจากที่เขาได้กินถั่งเช่าไปแล้วเนี่ย ผมก็ค่อยถามเขาว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าเขารู้สึกแข็งแรง เขารู้สึกมั่นใจแล้วเขารู้สึกว่าน่าจะอยู่ถึง100ได้ ผมก็เลยบอกว่างั้นพ่อกินไปจนตายไปเลย เพราะว่าระยะเวลาแค่10 ปีถ้าพ่อมั่นใจอยู่ถึง100เนี่ย จากค่าใช้จ่ายที่กินถั่งเช่าเนี่ย แค่นี้ผมถือว่าคุ้มมากเลยครับ แล้วพ่อผมบอกว่าตอนนี้เขามั่นใจแล้วก็แข็งแรงมากครับ